One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, i am design this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. I so no, watched and got so far. But in the air, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the air, it doesn't even matter. They wouldn't even recognize me anymore.

โอ้ไก่นาะยเจ้าใจไหมเนี่ยฮะว่าสิ่งที่ฉันอยากได้ก็คืออะไรรอเปล่านะฮะฉันอยากจะเป็นคนที่ดังที่สุดในโลกโออนไลน์เลยเข้าใจหรือเปล่าเออด้านหน้านับถือมากเลยรอเปล่าเจ้าไก่เจ้าไก่ก็ต้องดูไว้นะว่าฉันเนี่ยจะเป็นคนที่จะกินแกแล้วว่าฉันจะเป็นคนดังให้ได้เข้าใจว่าเฮ้ยว่าไงสตตฟโอเคนายสนใจที่แบบว่าจะใช้ใช้ไอ้นี่รือเปล่า ถ้านาะยอยากได้แล้วก็นะมันสามารถไปตีบล็อกได้เลยนะดูนี่จ้ะตีวิธีนึงอ,อมันจะออกมาเป็นบล็อกแบบนี้มันสามารถใช้งานได้ดีมากเลยเจะ,อะโอเคกูค,คิดออกอ่ะเดี๋ยวกูวมาแป๊บนึงโอ้นายทำอะไรอ่ะ ก็ตรงนี้ออโอเคไ้ยศโอ้ยออโอ้ยเฮียตกใจโอ้นี่มันไม่ใช่การครับนะสตีฟนาต้องเข้าใจมันในครับอะไรเนี่ยฮะโอเค<ๆ> นี่คือกล่องคราฟรุ่นใหม่เออเนะนายสนใจหรือเปล่าจากโลกอนาคตลนวางลงไปเข้าใจไหมณจากนั้นนะนายก็สามารถเอ่อคราฟมันได้จากโต๊ะนี้งแค่นายคิดขวามันขึ้นมาแล้วมันจะขึ้นมาปรากฏเป็นแผงวงจรแบบนี้ะนะนายเข้าใจหรือเปล่าเนี่ยเออโอเคนายสามารถวางไมสตต๊กลงไป2อันแล้วนายก็สามารถวางบล็อกไม้ได้แบบนี้มันก็จะเป็นที่ขุดแล้วอืมโอ้เออโอเค อาจารอ้นายคราฟของเล่นมาทำไมเนี่ยนายเม็กฉันไม่เข้าใจในายจริงๆเลยนะไป,กไ,ปไกลๆแต่ไไนายต้องฝึกาการคราฟรู้เปล่าฉัน,นมีหนังสือเล่มหนึ่งนะแต่ฉันจะให้นายก็ได้นี่คือเวิร์คบุุ๊่นใหม่จากโลกอนาคตวิธีการคราฟเข้าใจหรือเปล่าเนี่ยฮะนายจะเข้าใจมันได้ง่ายๆเพียงแค่นายเปิดอ่านมันเท่านั้น่นะ ไม่กี่านาทีนายก็ใช้มันได้คล่องปลือแล้วดูดินายต้องเปิดดูมันทุกวันนะเข้าใจหรือเปล่าเนี่ยเออวิธีการคราฟง่ายมากเลยเพียงแค่นายนศึกษาวันละสองสามชั่วโมงก็ได้แล้วมันไม่ยากอย่างที่นายคิดหรอกนะการคราฟเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนเราต้องใช้กันทุกวันทุกคืนนะแล้วเช่นไปล่ะอืแอนดี้เฮ้ยอ้อืมอ่าจะจะ จะเอจเอจโออได้เต okay. ียงโอเคฮ่าฮ่าอ๋อฮอฮอฮอไอหนักชะมัดเลยแบกูต้องขนของไปอย่างเงี้ยนะไอ้เดี๋ยวเจอจดจดของเจอเจอของไอ้จดของไอ้เจอของของนี่มันอะไรอย่าเง้ยเอจะออ้ยรถกูไอ้เหี <h <h ้ยรถกูไปแล้วไอรถกูโอ้โ no ในวันที่แสนอาทิตย์สดอสและสดใสกลุ่มของสลาะาขาวก็ได้ทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่เราจะมาติดตามชมภารกิจของเขากันอะฉันคิดว่าฉันได้กินของหมูนะกลับมานี่นะเดฟอ๋อโอจตานี่แล้มันก็คือที่นี่ไม่ใช่เลยไงเนี่ยหรือว่าฉันดูผิดไปเอด ะได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าไม่มีนะครับแต่ฉันว่ามีบางอย่างนะงั้นเหรออฉันว่าเราเจอของดีแล้วล่ะออเอเฮ้ยไงต่อเลยเพื่อนไม่รู้เหมือนกันเอากระดูกเพื่อนผมไหมเฮ้อไม่คุ้นเธามาง เด็กมนด็กมนกูถามรถใท้ไทไ้หนเฮะบากแล้วอ้านี่ๆน,นี่มานี่แล้ว เจอแล้วเหรอครับเออผมขอดูหน่อยนะครับดูนั่นดิโมบ้านคิปเปอร์ชิปหายละโอ้ยสองคนก็พอแล้วจะมาทั้งตระกูลหรืองไงวะเดียวโอ้ย ยังไงก็ไม่รอดแน่โอ้ที่นี่มันใช่แล้วล่ะที่นี่ก็คือมิติอีกมิติหนึ่งที่เอ็นเดอร์แมนพาเรามานั่นเองเราคงต้องไปแล้วล่ะ รอดภแล้วเป็นไรหรือเปล่าครับช่วยกูได้เยอะเลยนะเอ็นโแมัน่าแค่นี้ไม่ต้องว้ามาก,ก็ได้ใกลยย้จะไปแล้วมันรงเบอะเจ๊เอ๊ยเจ๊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 เจ จิตจิตเออเออเออไอเจ้าอืมอืมป๋อมอะไรอยูที่นั่นเอยอักกูลงทุนเออมึงอ่ออ่อเฮ้ยอ๋อมันทำอะไรของมันน่ะเนอเอ้ยเชื่อจะโอ้ยเออ๋อระวังระวังเฮ้ยจ้าเฮ้ยเฮ้ยนั่นมั้งออเฮ้ยคืนนี้ทำงานหนักนั่นนี่อไม่ไหวเลยจริงๆต้องแอบไปญชีเออก็ไม่ไหวนะคืนนี้ต้องไปหาน้องเมียซะหน่อยเด้อ

เออเออประตูเออแล้วเออไอ้อเชืย,ยอะไรนละเฮ้ยมันออกมาได้เฮ้ยไปไหนกันหมดโงูอ๋อผมมาซะพวกนี้เฮ้ยไอพวกแกจับมันสิยืนอยู่ตรงนั้นแหละเด้อ ข enfin ้าในสุดข้าก็ออกผลได้มันเป็นของข้ายาภาคเรียนโดย The Bon h i fight